สวัสดีครับวันนี้ ตู้ฟักไข่ตานาคาฟาร์มนะครับ จะพามา ดู วิวัฒนาการของ ของไข่ที่เราฟักนะครับ ว่าแต่ละฟองเนี่ย ไก่ที่ลูกไก่ที่อยู่ข้างในไข่เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะ ส่องไฟให้ดู นะครับ เพราะตอนนี้ก็ฟักได้ประมาณสัก สิบกว่าวันแล้ว นะครับสำหรับไก่ไข่ ในตู้นี้จะมีทั้งไข่ไก่กับไข่เป็ดนะครับ อันนี้คือคือไข่ไก่ นะครับ ลูกจะ ใบจะเล็กหน่อย อันนี้ครับไข่เป็ดนะครับ ไข่เป็ดก็จะใบ ใหญ่นะครับถ้าเทียบกัน นี่ นะฮะ ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะส่องให้ดูนะครับว่า ว่า ลูกไก่นะครับ กับลูกเป็ดเป็นยังไงบ้าง นะครับ เดี๋ยวมาดูกัน นะครับ เดี๋ยวส่องดูใบนี้ใบนี้นะครับ เป็นไข่ไก่ นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์นะครับ ก็จะมีไฟฉายนะครับ ไฟฉายแล้วก็ไข่นะครับ เพื่อที่จะส่องดูนะครับ ว่า ลูกไก่นะครับเป็นยังไง นะครับ เดี๋ยวดูกัน นี่ฮะ นี่นะครับนี่คือลูกไก่นะครับ เห็นไหมครับ ที่ดิ้นอยู่นะฮะสีดำๆเนี่ยครับเนี่ยครับ เนี่ยครับนี่คือลูกไก่ นะครับ หลายท่านอาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับ เราใช้ไฟนะครับส่องนะครับ แล้วก็มือ บังๆไว้นิดนึงให้แสงมันทะลุ นะครับ เข้าไปในไข่ เราก็จะเห็นนะครับ ลูกไก่เนี่ยครับ เนี่ยฮะเคลื่อนไหวอยู่นะครับ เขายังมีชีวิตนะครับ แล้วก็เคลื่อนไหวอยู่ เนี่ยฮะ อันนี้คือเป็นไข่ไก่นะครับ นี่ฮะเขาดิ้นอยู่ครับเนี่ย นี่ครับดิ้นอยู่เลยดำๆนะครับ สมบูรณ์นะครับแข็งแรงอยู่ นะครับ สมบูรณ์แข็งแรง พร้อมที่จะ ฟักออกมาเป็นตัว นะครับ เดี๋ยวมาดูไข่เป็ดกันครับ เดี๋ยวมาดูไข่เป็ดนะครับ ว่าลูกเป็ดจะเป็นยังไงนะครับ สังเกตนะครับเห็นจะมีเป็น นี่นะครับ เส้นเลือดนะครับ เส้นเลือดอยู่ข้างในเป็ด ข้างในไข่เป็ดนะครับ เดี๋ยวผมจะอันนี้ดู ว่าลูกเป็ดข้างในดิ้นหรือเปล่านะครับ นี่ครับที่เป็นดำๆเนี่ยฮะ ที่เป็นก้อนดำๆนี่ครับ นี่ฮะ เห็นไหมครับ นี่ครับ นะครับ ดิ้นไปดิ้นมาอยู่ครับเนี่ย นี่คือลูกเป็ดนะครับ แต่ก็ยังตัวเล็กกว่าลูกไก่นะครับ เพราะว่าเป็ดเนี่ย จะใช้เวลาฟักเนี่ยประมาณสามสิบ นะครับ สามสิบ สามสิบเอ็ด วันนะครับ เห็นไหมฮะ ที่ดิ้นดิ้นอยู่เนี่ยฮะ แต่ว่าไก่นี่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด วันนะครับ ก็เพราะความเจริญเติบโตก็เลยช้า ช้ากว่าไก่ นี่ครับ เห็นเป็นดำๆเส้นเลือดนี่ฮะ นี่ครับ นี่นะฮะ นี่คือลูกเป็ดนะครับกำลัง ลอยอยู่ ในไข่ นะครับ โอเค โอเคครับ เดี๋ยวผมเก็บ เข้าตู้ฟักก่อนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมเก็บไข่แป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะกลับไข่เหมือนเดิมนะครับ กลับไข่ทุกวันนะครับ วันละ สองรอบ นะครับ เช้าเย็นถ้าไม่มีเวลาก็วันละรอบนะครับ แล้วแต่เราสะดวก แต่ว่าเราต้องกลับทุกวันนะครับ ไข่ไก่เนี่ยต้องกลับประมาณสิบ สิบห้าวัน เอ้ย สิบหกวันนะครับ ไข่ไก่ต้องกลับ สิบหก วัน นะครับ ไข่เป็ดก็สักประมาณ อ่า ยี่สิบห้าวันนะครับ กลับเสร็จนะครับ อีก ห้าวัน ก่อนที่ไข่หรือว่าว่าไก่หรือว่าเป็ดจะเพาะเราก็ไม่ต้องกลับนะครับ เรากลับแค่นี้พอว่าไก่ สิบหก วันนะครับ กลับไข่เป็ด ยี่สิบห้า วันนะครับ ประมาณนี้ นะครับ แล้วก็กลับไข่ ครับเพื่อที่จะให้ ให้ไข่เนี่ย ได้รับอุณหภูมิได้รับความชื้น อย่างสม่ำเสมอ นะครับ นะครับ ทุกจุด นะครับของ ไข่เพื่อที่ให้ ลูกไก่ข้างในเนี่ยมีพัฒนาการนะครับ ที่ดีนะครับ มีพัฒนาการที่เราเราจึงต้อง มีการกลับไข่นะครับ ก็ลูบๆให้ไข่นี่หมุนตัว นะครับ แล้วก็ลูบๆไป ของผมก็จะมี ล้นตู้อยู่นะครับ นะครับลูบๆไป ไข่นี้ก็มีหลายสายพันธุ์นะครับ ข้างในนี้ มีทั้งไก่บ้านไก่ไข่ไก่ สวยงามนะครับ ปนๆกันอยู่ นะครับในนี้ แล้วก็กลับไข่ให้มัน ทั่วถึงทุกใบนะครับ แล้วก็ปิดเลยนะครับ เกือบลืมบอกไปนะครับมีอีกอย่างหนึ่งนะครับระดับน้ำนะครับน้ำที่เราเติมอยู่ก้นถังนะครับเราต้องเช็คด้วยนะครับสองวันเช็คทีหนึ่ง นะครับว่าปริมาณน้ำลดลงยังนะครับ เราก็ต้องที่จะ มันเช็คดูนะครับข้างล่างนี้ ตัวนี้ ของผมระดับน้ำมันเริ่มลดแล้วนะครับผมก็จะเติม นะครับ เติมน้ำเข้าไปใหม่ นะครับ เวลาเราเติมน้ำตู้ฟักไข่นะครับน้ำที่เราใส่ขวดนะครับต้องหาขวดนะครับใส่เพื่อที่จะสะดวกในการเติมน้ำนะครับเวลา ขวดกรอกน้ำมาก็ไม่ต้องกรอกเต็มนะครับกรอกประมาณนี้นะครับเพื่อที่เราจะง่ายน้ำจะได้ไม่หกนะครับเวลาเทลง ช่องในตู้ฟักไข่นะครับเดี๋ยวผมจะ เทให้ดูนะครับว่า มันจะ ไม่หกนะครับ นี่ครับ ก่อนเทนะครับเราก็ ก่อนเทเราก็ต้องปรับนะครับตะแกรงที่เราตัดตรงนี้นะครับคือบีบลงนิดนึงนะครับให้มันเอียงนิดนึง นะครับ น้ำนะครับที่เราเติมมาก็ไม่ต้องเติมเต็มนะครับถ้าเกิดเติมเต็มเนี่ยมันจะหกนะครับเวลาที่เราเทลงไปนะครับถ้าเกิดอย่างเงี้ยมันก็จะไม่หกนะฮะ นี่ก็เทลงไปเลยอย่างนี้ นะครับมันก็จะไม่หกโดนไข่ นะครับมันก็จะ สะดวก นะครับ หาขวดน้ำแล้วขวดละสิบบาทนะครับแล้วก็เก็บขวดไว้ เพื่อที่จะมาเติมไข่นะครับเห็นไหมครับ น้ำจะไม่ หยดลงไข่นะครับเพราะเรานี่ช่องนี้เวลาเราเติมเสร็จนะครับเราก็ปิดช่องซะ นะครับแค่นี้เวลาเติมเราก็ พับช่อง พับพลาสติกตัวนี้ออกไปลงมาอีกทีหนึ่งนะครับ เทคนิคง่ายๆนะครับ โอเคนะครับตัวนี้กลับทุกวันนะครับกลับไข่ทุกวันเช็คน้ำ ตลอดนะครับ เช็คอุณหภูมินะครับ เช็คอุณหภูมิว่า เครื่องตัด อุณหภูมิตามที่ ตั้งไว้หรือเปล่านะครับ สามสิบเจ็ดจุดสาม นะครับไฟติด สามสิบเจ็ดจุดห้า ไฟจะดับนะครับ แล้วก็ความชื้นนะครับ ความชื้นยังอยู่ที่ในเกณฑ์หรือเปล่า ห้าสิบถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ตรวจเช็คตลอดนะครับ ตัวนี้เมื่อกี้เปิดฝาไปนะครับ อุณหภูมิเลย ลดลงเร็ว นะครับ อันนี้ไต่ขึ้นแล้วนะครับอันนี้ไต่ขึ้น ถึง สามสิบเจ็ดจุดห้า นะครับ ระบบก็จะตัดนะครับ ไฟแสงสว่าง นะครับ อ่านี่ตัดไปแล้วครับ นะครับต่ำกว่า อ่าถึงสามสิบเจ็ดอุณหภูมิลดถึง สามสิบเจ็ดจุด สามสิบเจ็ดจุดสาม นะครับ ไฟก็จะติดอีกรอบหนึ่งนะครับโอเคครับยังไงก็ฝากตู้ฟักไข่นาคา ฟาร์มสกลนครนะครับ สนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับ เพียง ตู้ละ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ